โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับ Amy เนาะคือวันนี้จะทำ Amy รอดไปคนเดียวนะครับโซโล่นั่นเองนะครับโซโล่ Amy โอเคเดที่ไม่ perfect นะครับ วันนี้ก็จะมาทำฉากจบนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ผมก็ขอไปเนาะวันนี้ฉันจะใส่เนาะอืม อาจจะไม่พากนะครับผม วันนี้อาจจะไม่พากเนาะ อันนี้เขาไม่เกิดอะไรนะฉันหลับไปอ่ะ อืม <laughs> เอาอย่างนี้นะโอเค วันนี้ฉันแหวนจะหลับทั้งวันน่ะนะ นั่นแหละอืม ไปตรงนู้นเลยแล้วกันนะอืม ขอบคุณตอนนี้ก็จะบอกเออสวัสดี Amy บลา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 คุยกันเรื่องเออแขนฉันหักอะไรเงี้ยไปคุยกัน โอเคมาต่อกันได้เลยมา เอาล่ะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันช้าจังอ่ะมันมันโทรศัพท์มันดูแหลกๆนะ หรือเปล่าหรือผมคิดเอง อันนี้คิดเองเหรอ เออคิดเองโอเค อืม ก็เนาะ ผมอาจจะไม่ได้พากนะครับผมเพราะว่ามันจะมาทำฉากจบเนาะทำดูถ้าเกิดมันมีฉากบางฉากที่มัน ฉากมันฉากใหม่นะเดี๋ยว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 ทำไมสปินแดนทำไมมัน มันค้างอ่ะเดี๋ยว แปลกๆนะโทรศัพท์ผมก็แรงอยู่นะโทรศัพท์ผมอะไม่ใช่ว่าผมโทรศัพท์ผมไม่แรงนะ เออมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน ปะโถโอเคอันนี้ก็ไป โอเค ก็ขอย้ำอีกทีนะครับถ้าเกิดอยากดูผมแบบภาคแบบเต็มๆเนี่ยก็ไปดูใน อี พี แรกก่อนนะครับ ไปดูก่อนแล้วค่อยมาดู อี พี นี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนาะ อี พี แรกเนาะ อืมช่องผมเลย โอเคอ่ะเอา โอเคครับผมสาธิตให้ดูแล้วว่า ถ้าตกลงมาในนี้จะเป็นยังไงอืมโอเค ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าหรือว่าเป็น สิ่งที่เจ้าของเกมเนี่ยตั้งใจที่จะ ใส่ใส่เข้ามาเนี่ยผมผมไม่รู้เหมือนกัน เจ้าของเกมอาจจะตั้งใจใส่เข้ามาหรือมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม เฮ้ยก็ไม่มั่นใจ อ้าว ทำไมกดตัวไม่ติดอะแปลกๆเลยโทรศัพท์ ไม่เปิดอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูแบบแหลกๆเนี่ยฮะ โดนอีกละมันวันนี้มันเล่นไม่ออกอ่ะหนักโดนอีกละ โอ้ย วันนี้เล่นไม่ออกเหรอ เฮ้ยเป็นไรนะวันนี้เนาะ โอเค เอาละโอเค ตอนนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้วเนาะ ไม่มีชั้นอื่นละ ของป่าเนี่ยสูงสุดแล้ว ในเรื่องก็สรุปสั้นๆนะครับว่า Amy เนี่ยกำลังออกไปหาโซนิกเนาะ ออกจากป่าเนี่ยระหว่างทางก็ไปเจอ แหวนยักษ์เนาะอืม
แหวนวาร์ปงั้นเหรอ มันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเหมือนว่ามันจะส่องแสงอยู่นะ ฉันอาจจะมีโอกาสที่จะเจอคาออสเอมอรอนและก็หรือว่ามันอาจจะสามารถ teleport ฉันไปที่รีสอร์ทไอแลนด์ก็ได้นะนะฮะ
โอเคครับ วิธีที่จะผ่านด่านนี้นะครับ คือเราจะต้องเก็บ อะไรนะ ปุ่มสีขาวใช่ไหม ไม่ ผมเรียกว่าแสงสีขาวแล้วกันนะ แสงสีขาวแล้วกันนะ ผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะ แล้วแต่พวกคุณจะเรียกเลย โอเค ไงไม่ซ้ายมือซ้ายมือ เออ นั่นแหละ คือต้องไปเก็บแล้วก็ออกมาเนาะ มีอยู่สองที่ อืม สองที่ โอเคนะครับ ระหว่างทางก็จะมีอันตรายนะครับ อืม เนี่ยคำว่าโกเนี่ย <laughs> แน่นอน โอ้ทีเดียวจบเลยนะครับ โอเค ไปเก็บแล้วรีบออกมาเลย เอาละ เรื่องที่ว่ามันอาจจะเจอคาออสเอมรอนก็ได้เนี่ย ผมคิดว่า มันก็มีแหละ แต่มันอาจจะอยู่ในส่วนลึกของที่นี่เนาะ ในส่วนลึกของที่นี่น่ะ ก็จะอันตรายแน่ๆ ผมคิดอย่างนั้น ก็เลยคิดว่า ผมไม่ได้มาเก็บอ่ะ เพราะว่าผมมาทำฉากจบ จบโซโล่เนาะ ผมก็เลยคิดว่าไม่เก็บดีกว่านะ โอเคครับ นี่ก็ อันที่สองก็น่าจะอยู่ เฮ้ย ทำไมตีละทำไมตีละ เฮ้ย อย่า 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 อย่านะเว้ย โอเค หลุดแล้ว หลุดแล้ว เฮ้ย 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 โอเคครับ หลุดแล้ว โอเค ตรงนี้นะครับ ก็จะมีดักคนนะครับ ถ้าใครสังเกตเนาะ ก็จะเห็นเนาะ อันแน่ โอ้โห โก <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก ไม่ได้กิน จะไปทำไมโกอ่ะ ผมไม่ไปหรอก ผมจะไป next เออ next ปลอดภัยกว่า ใช่ครับ ไปทำไม ไม่ต้องไป <laughs> โอเค โอเค ถ้าเกิดใครวินหัวเนี่ย หรือมึนหัวเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็กลับไปทางเดิมเลยนะ อืม เอาละ โอเค กลับไปทางเดิมเลย ตรงนี้ก็มีดักเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีดัก ถ้าเกิดพลาดก็คือจบเลยครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ให้หมดเลย โอเคครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นโซนิกเนาะ ก็อาจจะยากนะครับ แต่ผมว่าไม่ยากอยู่แล้วครับ สำหรับผมอ่ะ อืม โอเค ของคิวก็ผมก็ขอตัดมาเลยเนาะ โอเค อืม General process
นี่มันอะไรอ่ะ
ก็ตรงนี้ก็จำเนาะ ก็ไม่ได้ยากสำหรับผมหรอก อืม โอเคนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ ถ้าใครอยากจะดูแบบภาคแบบเต็มๆเนี่ย ไปดูใน part แรกนะครับ อันนี้ part สองเนาะ ไปดูก่อนเข้ามาดู part นี้ก็ได้นะครับ อืม โอเค ก็เร็วขึ้นเรื่อยๆนะ Emulator Speed โอเค โอเคมาถึงละ เทลก็จะบอกว่า cream ทำไมที่นี่แล้วนักเคิลอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วเทลก็จะไปว่านักเคิลนะครับที่จับ cream ไม่ได้เนาะแล้วเทลก็จะว่าอีเซเธอร์ต้องหัวเสียเนี่ยถ้าเราไม่ได้เธอเนี่ยอ่าแล้ว cream ก็รู้ว่าเทลกับนักเคิลพยายามที่จะฆ่าตัวเองนะครับก็เลยคิดที่วิ่งหนีเนาะหรือว่าเป็นตัวปลอมเนาะโอเคนะครับก็จะถึงฉากไล่ล่านะครับ โอเคนะครับผมก็ ยังไงถ้าก็ปล่อยให้ cream ตายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาทำของ cream นะผมมาทำของ Amy เออโอเคก็ถ้าโดนนักเคิลก็จบเลยนะครับครับลงครับ จะได้เห็นฉากยอมแพ้แบบใหม่ของ cream นะครับโอเคไปดูกันเลย หลังจากนั้น Amy ก็มาอยู่ต้นไม้นี้ต้นเดิมสินะ อืม ทุกคนเข้าไปกันหมดแล้ว Amy เหลือแค่เธอแค่คนเดียว cream แซลลี่ อ๋อ คงผมคงจะเดาความคิดออกนะ มาอยู่ด้วยกันเถอะ Amy แน่นอน หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็ขอไม่พูดแล้วกันนะ ก็จะจบแค่นี้แหละว่า ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Sally.exe ใน Continuous Nightmare Eye of Three นะครับผมก็จบไปแล้วเนาะ อืม ก็ฉากจบของ Amy เนาะ คลิปนี้เนาะ เป็นฉากจบของ Amy นะครับผมก็ฝากกดติดตาม กด like กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นะครับผม ก็ย้ำอีกทีนะครับ ใครอยากจะดูแบบตัวเต็ม ตัวเต็มภาคแบบเต็มๆเลยเนี่ย ไปดูใน อี พี แรกนะครับ อี พี แรกได้ทำไว้แล้วนะครับ อี พี แรก ถ้าเกิดใครมาดู อี พี สองเนี่ย ก็ขอให้ไปดู อี พี แรกก่อน แล้วค่อยมาดู อี พี สอง ก็ได้นะครับ ผมขอแค่นี้เนาะ อืม โอเคครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นะ ขอร้องนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปด้วย อืม ก็เนาะ รู้อยู่เจ้าหนึ่งคนพากย์อ่ะ เนี่ย Dark Box เนี่ย เออ คนพากย์โซนิก คือแบบสุดยอดมาก ผมชอบเสียงเขาจริงๆ จริงนะ อืม โอเคนะครับ อืม ก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดอยากให้มี อี พี ต่อไปก็ยอดวิวเนี่ยจะต้องถึง สองร้อย กว่าขึ้นไปเนาะ ถึงจะมี อี พี ต่อไป และ อี พี ต่อไปเนี่ย ผมจะทำโซโล่ cream เนาะ ว่า cream รอดไปคนเดียวเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค ต่อไป cream เสร็จก็จะเป็นของเซลลี่ อืม เซลลี่เสร็จก็จะเป็นของดูโอทันทีนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นสามคนเนาะ รอดทั้งหมด แต่ผมคิดว่ามันก็ยังไม่ใช่จบของเกมหรอก เพราะผมไปดูมาเนี่ย มันมี part ทูนะครับ หรือว่าภาคสองนั่นเอง เนาะ มันก็ยังไม่จบโดยสมบูรณ์เนาะ เกมนี้เนาะ ก็จะมีต่อไปเนาะ อืม ก็ผลงานของผมเนี่ยก็ไปติดตามได้นะครับ มีทั้งพากย์เสียง comic โซนิกก็มีอยู่ เกมก็เพิ่งทำเนี่ยแหละครับ เกมเนี่ย อืม โอเค เอานะ ขอบคุณครับ โชคดีครับ โชคดี Good luck ผมก็ไม่หายไปไหนหรอกครับ ที่ลงคลิปช้าเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรครับ มันก็มีปัญหานิดนึง ก็ผมก็จะอยู่กับทุกคนไปอีกนานนะครับ อืม นานเลยครับ อยู่กับทุกคนไปอีกนานเลยเนาะ รักทุกคนนะครับ บาย